สวัสดีนะคะ พบกับช่อง อาซ๊อไนท์Story นะคะ วันนี้เราจะเดินไปในป่านะคะ ไปดูกันเลย นี่เรากำลังจะขึ้นป่าแล้ว ขึ้นป่า ตอนนี้ตรงนี้มันติดแม่น้ำด้วยนะจ๊ะเนี่ย โอ้ เรามาเดินป่ากันนะเนี่ย ป่ารกมาก มีเถาวัลย์เยอะแยะไปหมดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่น้ำกัน นี่คือบริเวณในป่านะคะ เดินลุยป่ากันมาเลย ป๊าด อันนี้แม่น้ำจันทบุรีนะจ๊ะ นี่ เดินต่อกันเลย อู้ ป่ารกรุงรังมาก เนี่ยค่ะ เรากำลังเดินลุยป่ากันนะคะ มากับบิดาแล้วก็หลานสาวนะคะ หลานสาว2คน โอ้โห ป่ารกมากนะคะท่านผู้ชม สุดยอดมาก
แต่ค่อยกลัว
นี่ก็เป็นเถาวัลย์นะคะ ทำเป็นชิงช้าก็ได้นะ นั่งข้างบนก็ได้นะคะ ตรงนี้
กลัว
โอ้ ต้นอะไร
อยู่นี่ อยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
<laughs> เอ๊ะอันนี้ต้นอะไรเนี่ย
มายุ
ต้นเถาวัลย์เรือเนี่ย ไม่รู้นะ โอ้ น่าจะเถาวัลย์นะเนี่ย โอ้ ในป่า
นี่คืออะไร
โอ้โห ป่ารกร้างข้างใน
จะเดินนะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงนะคะ ลงออกจากป่า ปีดตีดกำลังจะเดินลงนะจ๊ะ นี่ค่ะ บริเวณนี้นะคะ มีต้นหมากด้วยนะจ๊ะ ดูท้องฟ้าสดใสมากนะจ๊ะ ลงกันเลย เต็ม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  ตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำจันทบุรีนะคะ โอ้โห แดดร้อนมากนะคะเนี่ย โอ้โห วิวสวยงดงามมากจ้า นี่แหละค่ะ คือบริเวณป่านะ อันนี้ต้นมังคุดนะจ๊ะ นี่คือบรรยากาศบ้านสวนนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มีมิทติ้งกันหน้าบ้านนะคะ ใต้ถุนบ้านนะคะ นั่งกินของกันตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเดินถ่ายดูตรงนู้นด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราพาเดินดูตรงนู้น ไปตรงนู้นไปเลย นิวเยียร์เดินไปนู้น เดินไปเลย
อยากเข้าไปข้างในอ่ะ
โอ้โห
กลัวงู
เออ อย่างงูกัน
ตอนนั้นหนูมาไปแต่ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ <laughs> <laughs> นู่นเดินถึงกลางทางก็พอแล้ว นี่วิวข้างๆนะคะ
ห้างที่ไหนเนี่ย
อะ
ห้างที่ไหน
<laughs> นี่
ครั้งนั้นหนูเคยใช้ร่มหนูเก็บมังคุด ต้นหนึ่งเลย
เลย นี่วิวดีมาก อันนี้ก็คือต้นตะเคียนเนี่ย เป็นแถวเลยต้นตะเคียนเนี่ยเห็นไหม
เคียนไหน เย้ย
ต้นตะเคียนมีผีตะเคียนด้วยนะเนี่ย <laughs> กลัวไหม
มัวนี่มันตั้งวันอยู่เลยเนี่ย
<laughs> โอ้ไปไกลไม่ได้เดี๋ยวหมาไล่นะจ๊ะท่านผู้ชม
เฮ้ยทำไมทางตรงไปตรงถนนแล้วก็เลี้ยวไปทางนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเราจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์
ชาลี
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย